ไม่รู้ใช่ป่ะเห็นยิบยิบอยู่ข้างหน้า คอกนี้ก็ใช่อ่ะแต่ไม่รู้ว่าจะมีแม่หรือเปล่า อันนี้ก็ใช่อ่ะข้างหน้าผมเนี่ย ติดแก้คันนะครับ ลองใช้ใช้เสียงดูดิ จะออกมาไหม ขาด โอ้โห ขาดเลยครับโอ้โห ดุมาก อ่าเอ้ยจะเข้าแต่ป่าอย่างเดียวเลย จู่แล้วโอ้โห โอ้โห จริงด้วย เอ้ย ดุมาก ก็อยู่แล้วนะเมื่อกี้ ไปเร็วจัง ไปไหนแล้ววะ ดุอะไรขนาดนี้วะ โอ้โห กำลังจะสับเลยเมื่อกี้ ไม่โดนนะเมื่อกี้ เอ้ยใจหายแวบเลย ขออีกรอบ เอาตีแก้ขันไปสวน โอ้โห เข้าป่าไปแล้ว ไม้เดียว โอ้โหโดน เฮ้ย อยู่ไหมอยู่ไหมอยู่ไหม อยู่ไหม อยู่ไหมอยู่ไหม อยู่ไหม อยู่ไหม จำจำ จำ มาแล้วครับ มาแล้วครับ โอ้ โห โห มาแล้วครับอื้อหือ อื้อหือแรงดีจริงๆ มาแล้วครับ ชะโดตัวแรกของปีนี้นะครับ โอ้โห มาจนได้ น่าสักประมาณ สี่โลครับ สามสี่โลสี่โลหน่อยๆไม่ถึงห้าโล ดูใสดูความสวยครับ ปลาคลอกนะครับ ตามอยู่มา สามสี่วันแล้วครับคลอกนี้ ก็ลงมาเมื่อกี้เจอเลยนะครับอยู่สองตัวด้วย กัดนี่เข้าไปครับ เนี่ยครับกัด ใจร้าย สี ผมเรียกเขียวเลมอนนะครับ เข้าไปเต็มๆเลย สุดยอดมากครับกับปลาไซส์นี้แรงดีจริงๆ ไม่เสียเที่ยวที่มานะครับ สุดยอดเดี๋ยวไปตามดูตัวต่อไปครับ สวัสดีวันที่สองครับกับการตามหา ปลาคลอกปลาป่าครับ วันนี้ คลื่นอย่างกับทะเล จะรอดหรือเปล่าไปดูกันครับ เห็นรอยเป็นฟองๆไม่รู้ใช่เปล่า เอาละครับโดนแล้วนะครับ อย่าสดนะมานั่งดู จังหน่องละที ส่งยาวๆครับ ใครอ่ะ อ๋อเห็นวิ่งไหมเมื่อกี้
มันไม่วิ่ง มันมันไม่วิ่งต่อ
เผื่อมาแอบอยู่แถวนี้ โอ้ย เฮ้ย โอเคครับ คลิปนี้ก็น่าจะหมดเวลาแล้วครับ ก็มืดแล้วก็ต้องเอาเรือขึ้น ผลประกอบการของทริปนี้นะครับ สองวัน ออกมา ช่วงประมาณ สี่ห้าโมงทั้งสองวันเลยครับ เมื่อวานลงมายังไม่ถึงยี่สิบ สามสิบนาทีเลย ก็โดนปลาคอกไปตัวหนึ่งครับ ก็ประมาณสี่โลปลายๆเกือบห้าโล พอมาวันนี้กะจะมาซ้ำครับ ก็อย่างที่เห็นเลยครับ ลมแรงมากก็เลยต้องเข้าหุบ ไปตีปลาจิบปลาป่า ของทีมงานที่มาด้วยกันของช่างหนองก็กัดเหยื่อสดแล้วก็คายแล้วก็ แกหลุดไปอีกตัวหนึ่งก็ประมาณสามโลหน่อยๆวันนี้ไม่เจอเลยครับ ตั้งแต่ พายเรือหาดูก็ไม่เจอเลยเพราะลมแรงมาก หมดเวลาแล้วครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับ และคลิปหน้าผมจะไปที่ไหน กดกระดิ่งไว้รอเลยครับ และนี่คือ โฟร์ Story ครับ